การใช้งาน ลำโพงนะครับผมลำโพงที่ซื้อได้จากเมนูลอลิงนะครับ นี่จะมีลำโพงสีขาวกับสีน้ำตาลนะครับ มี2แบบ สีขาวจะเป็นแบบนี้เป็นพ็อป สีขาวกระดิกได้ อันนี้ผมลง mod นะครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมมันขาวแบบ แปลกๆ ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาล วางลำโพงใกล้กันไม่ได้นะครับผม ต้องขยับออกห่างๆกัน แล้วก็วางนะครับ นี่จะเป็นสีขาวสีน้ำตาลแบบนี้น่ารักน่ารักแบบกระดิกได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผม ลำโพงตัวนี้สามารถ custom UI ได้เองเลยนะครับ สมมุติว่าเราชอบแบบไม่ชอบสีขาวแบบเนี้ยเราก็เปลี่ยนสีโดยการเลือกโทน โทนเนี่ยคือสี อันเนี้ยเราก็ไปเล่นลูกเล่นอันเอาเองแล้วกัน ผมว่าผมขอไม่อธิบายเยอะดีกว่า นี่ ประมาณนี้ รายละเอียดต่อไปนะครับผมก็จะเป็นการฟังเพลงนะครับผม ปกติเนี่ย เราต้องไปเอาลิงก์จาก YouTube มาใช่ไหมครับ แต่ตรงนี้นะครับผมเราไม่ต้องใช้ลิงก์นะครับ เราเพียงแค่พิมพ์ชื่อเพลงไปเลย สมมติว่าผมอยากฟังเพลง เพลงแนว In Love แล้วกัน ผมก็พิมพ์ไปว่ารัก จะมีป่าวะ อ๋อ ไม่เอา เอาสลันแล้วกัน ซา ลัน ไม่ได้ เลือกได้วะ อ๋อ ได้นะครับผม วิธีการจะเล่นนะครับผม ให้เรานะครับ นี่ คลิกหนึ่งครั้ง แล้วกดเล่นได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเล่นให้เราแนะนำว่าให้ แอดไปที่ playlist ก่อนนะ ผมจะเอาเป็นรวมมิตรเพลงสลันเลยแล้วกัน วิธีการเปิดก็คือให้เราหลังจากที่เราเพิ่มไปที่ playlist แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ playlist ของเรา นี่จะมี4อันที่ผมเลือกไว้ อันนี้เป็นอันก่อนหน้านี้ พอดีว่า ผมแบบลบคลิปไปแล้ว มันก็เลยหาย วิธีการเปิดนะผม เพียงแค่ เรากดเล่นนะครับ แล้วกดเลือกเพลงของเราเลย อันนี้จะเป็น playlist ที่สามารถไล่ไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ก็คือเราเปิดครั้งเดียวแล้วก็ นั่งฟังยาวๆได้เลยสำหรับใครที่แบบไม่มีอะไรทำนั่ง AFK ทำงานหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับผม อันนี้จะเป็นการปรับเสียงนะครับผม อันนี้ปิด อันนี้เปิด แล้วก็เสียงเนี่ยจะอยู่ในระยะแค่ 10 เมตรนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมเดินออกจากระยะของลำโพงนะผม เพลงจะค่อยหายหายหายนะครับ แล้วก็ลำโพงก็จะหายไปเลย แบบนี้นะครับผม แนะนำว่าอย่าออกจากลำโพงนะครับผมนั่งอยู่ใกล้ลำโพงไป นะครับใครที่ไม่เข้าใจอะไรก็สอบถามที่แอดมินได้เลยนะครับผม แล้วก็ยังมีฟังก์ชันนอกจากจะมีที่ playlist แล้วนะครับผมก็ยังมีฟังก์ชันว่าเพลงที่เราชอบ นะครับหรือเพลงที่เราเคยเปิดนะครับผม history เราก็ ดูเอาได้เลยนะครับ อ๋อผมลืมบอก วิธีการเล่นนะครับผมไม่จำเป็นต้องกดเล่นตรงนี้ก็ได้นะกดตรงไอ้ชื่อเพลงข้างหน้าเนี่ยก็เล่นได้แล้วเหมือนกันนะครับผมก็ขอบคุณสำหรับ คนที่ support ประเทศนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับ